13 ขนมในร้านค้าของชำจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย วันนี้นะครับก็จะมารีวิวขนมทั้งหมด 13 ชนิด ซึ่งก็เป็นร้านค้าของชำที่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนที่ผมเคยเรียนสมัยประถมนะครับ มีโอกาสได้แวะเข้าไปก็เลยไปซื้อของมา 13 อย่าง จะมีอะไรที่น่ากินบ้างเดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆกันเลยแจมเยลลี่ลูกตา หลายคนชอบมากๆเลยนะสำหรับเยลลี่ลูกตา แล้วก็มีนี่ อันนี้คือช็อกโกแลตนะ แล้วก็มีอันนี้น่าสนใจไหม แฮ่สวัสดีครับผม มีทอมมี่นะ น่ากินมากๆเลย แล้วก็มีอีกหนึ่งรสด้วยนะทอมมี่ นี่ไอติมจิ๋ว <laughs> เป็นใจแอนคาปูริโกะนะอันนี้ส่วนอันนี้เป็นแบบ stick นะ ก็คือมี 2 ขนาดเลย นี่สาหร่ายน่ากินมาก อันนี้เป็นลูกอมนะ ก็จะมีรสข้าวโพดรสแตงโมนะ แล้วก็รสมะพร้าวจะได้มีรสอีก 5 คัน น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ อันนี้ก็น่าสนใจ และก็มี คุณดอกไม้ สวยมาก น่ากินมาก แล้วก็ยังมีอันนี้ มีอันนี้ และก็อันนี้วันนี้จะกินแบบจุกๆเลยนะทั้งหมด 13 อย่าง คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ยาวอีกแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบขนมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกัน ขนมอย่างแรกที่เราจะมากินก็คือนี่เลยคาปูริโกะนะ มี 2 ขนาด เอ้ย จะได้เป็นแบบไอติมจิ๋วกับไอติมใหญ่ รสสตรอเบอรี่นะ เดี๋ยวเรามาแกะกินกันเลย เริ่มจากอันใหญ่ ทะดำทะดำ กลิ่นสตรอเบอรี่หอมมากทุกคน น่ากินมากเลย ฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> มันคือขนมไม่ใช่ไมโครโฟนกันบ้าง นี่ ว้าว อันนี้อันเล็ก อันเล็กก็น่ากินเทียบกับอันใหญ่ เอ้ย เพื่อนๆชอบอันไหนมากกว่ากัน ระหว่างอันใหญ่กับอันเล็ก ส่วนผมก็จะกินทั้งสองอันเลย <laughs> เริ่มจากอันใหญ่ สตรอเบอรี่นุ่มมาก ไส้แน่นๆอันเล็ก อันนี้ก็ไส้แน่นนะทุกคน โอเค อิ่ม แค่ขนมอันแรกก็คืออิ่มแล้วนะ อันต่อมาคือ เยลลี่ลูกตา ซึ่งเรากำลังล้างแอลกอฮอล์อยู่ เพราะว่าวิธีการกินก็คือเราจะต้องกัดเพื่อเปิดนะทุกคน เราก็เลยจะต้องแบบสะอาดนิดนึงนะ ในช่วงยุคโควิดแบบนี้ ว้าว เจ้าลูกตาออกมาแล้วเฮ้ย เป็นลูกตาสีแดง ดูสิ น่ากินไหมทุกคน ดูไส้ นุ่มเปรี้ยวนิดๆขนมชิ้นต่อมาตะดามตะดามเป็นเยลลี่ทอยวุ้นคาราจิแนนสำเร็จรูปนะครับกลิ่นผลไม้ เราจะลองเปิดดูเลยนะ มีตัวสัตว์ประหลาดให้เราด้วย จะเป็นยังไง จะเป็นยังไง เฮ้ยอย่าบอกนะ เฮ้ย เฮ้ย หลุด <laughs> มันหลุดเอาใหม่ คุณต้องออกมาไม่ใช่เหรอ ไอ้มันไม่ออกมาน่ะแล้วกินยังไงอ่ะมันอยู่ในนี้อ่ะ ทำยังไงถึงจะออกมาทุกคน กินยังไงวะ อ่ะเราจะพยายามเคลียร์ออกมาให้ได้นะ นี่เฮ้ยเฮ้ยมา เฮ้ย เหมือนปีโป้เลยอ่ะ แล้วก็มีของแถมเป็นสับประหลาด นี่แล้วก็เอาเก็บไว้นะอันนี้อันต่อมาตะดามคุณดอกไม้สีชมพูด้วยขนมหวานรสนมนะครับและกลิ่นสตรอเบอรี่นะแน่นอนว่าสีขาวก็คือรสนมนะแล้วก็ส่วนที่เป็นกลีบดอกไม้ก็คือสตรอเบอรี่นั่นเองเขามีให้ open ด้านนี้นะนี่ แล้วก็ open กันเลย อู้ เฮ้ยกลิ่นสตรอเบอรี่ คุณดอกไม้ดูดิทุกคนมันน่ารักมากอะแล้วมันก็น่ากินมากเลยอะเราขอกินกลีบดอกไม้ เราก็จะเหลือส่วนที่เป็นรสนมนะ คือว่ารสนมอะนะพอมันกินรวมกับสตรอเบอรี่แล้วคือมันอร่อยขึ้นนะหรือว่ารสนมไปกินกับช็อกโกแลตก็อร่อยเฮ้ยสตรอเบอรี่ไปกินกับช็อกโกแลตก็อร่อยชิ้นต่อไปเราขอตัดหวานด้วยนี่เลยสาหร่ายนะเป็น double cheese กรอบไม่ทอดแล้วก็ไร้ไขมันเฮ้ยพลังงาน10นะแล้วก็ไขมัน0นะ อันนี้กินแล้วไม่อ้วน1ห่อมี2แผ่น ดูสิ มีใครชอบกินสาหร่ายบ้าง ฉีก อร่อย จริงๆมันก็มีรสชาติหวานนิดๆเหมือนกันนะ นี่เลยทอมมี่ซึ่งก็มี2รสนะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นโคลาและอันนี้ก็เป็นกลิ่นผลไม้ต่างๆนะ เดี๋ยวเราจะขอเริ่มที่โคลาก่อน มีใครเคยกินยี่ห้อนี้บ้างนะ จริงๆยี่ห้อนี้ผมเคยกินตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วนะ ดูดิ ไม่ได้กินนานแล้วอะ อร่อยอร่อย แบบมันเคี้ยวได้เพลินๆเลยนะเพื่อนๆรสโคลาดี มาดูอันนี้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นผลไม้นะ มาดูกันว่าจะได้ทั้งหมดกี่สี สีม่วง อร่อยมาก รสองุ่น อันนี้สีชมพู สตรอเบอรี่ ส้ม สีเขียว สีเหลือง ทุกคนผมชอบนะ เพราะว่าแบบมันเคี้ยวได้แบบเพลินๆเลยนะ มาดูนี่กันดีกว่า โดราเอมอน เจลฟี่ โดราเอมอนนะครับ เขาเป็นขนมเยลลี่เจลาติน แล้วก็ผสมน้ำสับปะรดด้วย มาดูเลย อ้าว หน้าซองเป็นโดเรมอนนะฮะ แต่ว่าเปิดมากลายเป็นรูปดาว รูปดาวนะ สับปะรดอ่อนๆ มีรูปหัวใจ แล้วก็มีสีนี้ด้วย อันนี้แหละ สับปะรดก็ลองดูนะ อย่างนี้เขาก็จะมีแบบเป็นผงเกล็ดด้วยนะเนี่ย อันต่อไป โป๊ะแตก มันมีฟรีแทททูแล้วก็ตัวต่อด้วยนะ มันก็คือลูกอมรวมรสผลไม้นะครับ โอ้โห มี 5G ตรงนี้ด้วยนะ <laughs> แกะยังไงล่ะเนี่ย อันนี้ไม่มีที่แกะเหรอ เราแกะมาแล้วนะ มีอะไรบ้าง 3ถุงแล้วนะ เอ้ย 5ถุงแล้วนะ มีทั้งหมด 5 ถุงนะเมื่อกี้ แล้วก็นี่ เป็นตัวต่อ ตัวอะไรเนี่ย อันนี้จะต่อให้ดูนะ เพราะว่าต่อไม่ยาก ได้มาแล้ว นี่คือตัวอะไรกันเนี่ย ใครรู้ชื่อมันก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ เสือดาวเหรอ อะไรอ่ะ คือตัวอะไรไม่รู้ อ่ะ มาดูขนมกัน ได้มาทั้งหมด 5 ถุง แต่จะขอดูแค่2สีแล้วกันนะ นี่ สีแดงกับสีส้มว่ามันเหมือนกันไหม โอ้ ไม่มีที่แกะนะ ข้อดีคือก็ให้มาเยอะดีนะ คุ้มดี 5 บาท แต่ข้อเสียคือมันแกะยาก เป็นผงสีส้ม นี่ เดี๋ยวขอแกะสีแดงด้วยเลย สีแดง กินคล้ายๆโคล่าเหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะกินทีเดียว2สีเลยนะทุกคน พร้อมไหม ปักแป๊กในปาก เปรี้ยวนิดๆ แล้วก็มีรสหวาน ส่วนการปอกแป๊กเนี่ย ถือว่ากลางๆนะ ไม่ได้ถึงกับแสบปาก เพราะว่าผมอะเคยกินไอ้ขนมปอกแป๊กบางยี่ห้อคือมันแบบมันแสบปากเลยอะแบบมันดีดแรงมาก แต่อันเนี้ยกำลังพอดีนะ ตอนนี้เราเหลือขนมอีก4อย่างนะ เดี๋ยวเราจะมากินให้หมดเลย ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ยังไม่ได้กดไลค์ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์เนาะ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ตอนนี้ช่องเนี่ยก็ใกล้จะถึง 200,000 ซับแล้วนะ หวังว่าเพื่อนๆจะอยู่ดูกันไปเรื่อยๆ อยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะ ถ้าเกิดว่าไปหามาทำได้ก็จะรีบไปหามาทำ มาดูนี่กันต่อเลยนะ เป็นโคล่านะ กับเลมอน อันนี้แกะไม่ยาก นี่ เป็นขวดโคล่าอย่างนี้เลยนะ มีสีเขียว ใช้ได้ นี่นะ มันก็กินแล้วก็แบบคือเคี้ยวได้หนึบๆเลยอะ แต่ผมก็ยังชอบรสโคล่าที่สุดนะ <laughs> อันต่อมาคือลูกอม มี3รสเลย ขอถอนคำพูดนะ ถ้าจำไม่ผิดว่าต้นคลิปผมบอกว่ามันคือมะพร้าวนะ แต่จริงๆมันเป็นเผือกอะทุกคน อันนี้คือแตงโม แล้วก็ ข้าวโพด ขอลองข้าวโพดก่อนเลย แกะมาก็จะเป็นเม็ดกลมๆแบบนี้นะ กลิ่นข้าวโพดแบบข้าวโพดจริงๆอะทุกคน มาแตงโม สีเดียวกันเลยนะ เคี้ยวแป๊บเดียวคือหมดแล้วอะ นี่แตงโม แตงโมจริงๆ แต่ว่าออกเบานิดนึงนะ แต่ก็คือรู้เลยว่าเป็นแตงโม มาดูเผือก เม็ดสีเดียวกันเลย เขาทำดีมากเลยนะ คือรสชาติออกมาแบบชัดเจนมากๆเลยสองอย่างสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ เราจะดูอันไหนก่อนดี ติ๊กตอกติ๊กตอกอันนี้ก่อน อันนี้นะครับคือ Chocolate and Milk Cream X Biscuit นะ ก็คือมีบิสกิตด้วยแล้วก็มีช็อกโกแลตด้วย แกะยากเหมือนกัน โอ้ เจ็บนิ้วเลยอ่ะ นี่ เป็นรูปเครื่องหมายคำถามว่า เอ๊ะ จะมีอะไรอยู่ข้างใน เจอแล้วจ้า ขนมจ้า นี่ บิสกิตช็อกโกแลต แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นนมนะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นของเล่นหรือเปล่าเนาะ นี่ อันนี้เป็นที่ตัก แล้วก็มี รถคันสีแดง <laughs> เป็นของแถมมานะ เป็นรถคันจิ๋วจิ๋วมาก อันนี้เป็นรถเทสลาหรือเปล่า <laughs> โอ้โห แข็งเหมือนกันนะ นี่คือบิสกิต อร่อยอยู่แล้ว บิสกิตช็อกโกแลต แล้วก็ครีมนม เมื่อกี้ก็รถคันสีแดงใช่ปะ อันนี้ก็รถเหมือนกัน ดู 5 คันเลยนะ เดี๋ยวเราดูรถคันสีแดงเลย ผมว่ามันก็คือช็อกโกแลตนะเพื่อนๆ เปิดยังไงอะ เปิดอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ เป็นช็อกโกแลตกับบิสกิตเหมือนกับอันเมื่อกี้เลย เฮ้ย ช็อกโกแลตนมแล้วก็บิสกิต ช็อกโกแลตนมแล้วก็บิสกิต แล้วก็ขอยืมช้อนอันเมื่อกี้เลยนะ แต่อันนี้คือเขาไม่ได้แถมช้อนมาให้เนาะ นี่ มาเป็นอย่างนี้เลย รสชาติก็คล้ายๆกับอันเมื่อกี้เลยนะ และนี่ก็คือเรื่องราวในวันนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ สวีดัส สวัสดี